ต้องท้ายเท่ ความเห็นแก่ตัวของโลกที่ฟอนเฟะ ต้องฟันทิ้ง เพลงดาบคู่อีไอ ราโชมัน เป็นไงเท่
นี่พวกนายถ้าทำแบบนี้ได้แล้วก็นายจะบอกกันสักคำก่อนซิ
ก็บอกแล้วไงว่าให้ฟันทิ้งอ่ะ
ใครไปนึกแล้วว่าฟันทิ้งได้นะ
ถ้าไม่ฟันมันทิ้งก็ได้ชนมันเข้าอะเนี่ย
เปล่ามันก็ใช้อยู่ แต่มันก็ต้องให้ทำใจกันบ้างซิ
ทำทำไม
ขนาดสัตว์ประหลาดแบบนั้นยังไม่ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มอีกเหรอเนี่ย
ฝีมือน่ากลัวจริงๆเลย
ยังไงก็ตามก็เจ๋งไปเลยนาย